Test บอร์ด Converter นะฮะ ตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ด Converter เข้า Input หนึ่ง Channel นะฮะ ยี่สิบสี่ โวลต์ ออกเนี่ยจะแบ่งเป็น สี่ Channel หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ บวกลบนะฮะ บวกลบ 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 แล้วก็บวกลบนะฮะ สี่ Channel ทั้ง สี่ Channel ไม่ได้ isolate กันนะครับ สามารถสั่ง on off จาก External ได้นะฮะ แล้วก็สั่ง on off แบบ manual ได้ ก็คือที่ที่บอร์ดตัวนี้ อ่า ผม ผม test ที่บอร์ดก่อนฮะ ตอนนี้ output ยังไม่ออกนะฮะ ลอง on ดู ยกลงล่างนะ ยกล่าง on เนี่ย ทีนี้ output เนี่ย นี่ channel หนึ่งนะ output ออกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด โวลต์ สามารถปรับได้นะฮะ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ประมาณนั้นนะฮะ ปรับได้ สูงสุดก็ ยี่สิบ โวลต์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ประมาณนะฮะ ทั้ง สี่ channel เนี่ย สามารถปรับแรงดัน อ่า เป็นอิสระกันนะครับ อันนี้ผม manual จากบอร์ดปิด อ่า output ก็ไม่ออก หรือว่าเราสั่งเป็น external input เข้ามา common ก็จะเป็นไฟลบ แล้วก็จิ้ม จิ้มไปที่ อ่า input หนึ่งดูนะ อ่า output ก็จะออกนะครับ ข้างบนไม่ได้ใช้นะ ใช้แค่อันกลาง กลางกับล่าง ล่างนี่คือ manual บนบอร์ด กลางนี่ก็คือสั่ง on off จาก external นี่ลอง channel หนึ่ง ลอง channel สองดูนะครับ อ่า channel สองก็ใช้ได้เหมือนกัน นะ ปรับได้เหมือนกัน หรือว่าสั่งดิจิตอล on off ก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูทั้งสี่ channel ทีละอันเลย ยกลงล่างนะ ใช้ on board อ่ะ channel หนึ่ง อ่ะ channel สอง channel สาม channel สี่ ทั้งสี่ channel ปรับโวลต์ output ได้หมดเลย channel สองไม่ติด อ่านี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ